เน็ตเป็นเลยเสียนะเพื่อน
นี่ดูดิ
มันยังไม่ทันได้ขึ้นเลย
ห้อยต้องแต่งต้องแต่งเห็นชื่อเลย
ไม่ทันได้ขึ้นเลยเห็นชื่อห้อยตรงแดงตรงแตงเลย เป็นกรรมแล้วบ้านแรกก็ เนี่ยครับทำไมถึงเสีย
เนี่ยเดี๋ยวต้องได้ไปสู้โอที
ก็พวกกันเองนะครับที่ทำ ครับตอนนี้เรามา หลังที่สองแล้ว ที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรารอดู บ้านหลังแรกซ่อมไปแล้ว พวกกัน บิด อ่ะตอนนี้ได้รู้ผลแล้วว่าเป็นอะไรน่าจะกระรอกกินนี่เพื่อนผมแบกบันไดไปละนี่คือกราฟ เห็นไหมเนาะ นี่ ระยะเท่าไหร่74 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็น ไปดูหน้าตาว่ามันกัดยังไง ไป มาเรามาเจอจุดเสียละ ขอดูหน่อยครับ นี่ โฟกัสสินี่แหละ
นี่
กัดนิดกัดแค่นี้แหละเสียแล้ว จุด
ไม่สายกูถึงไหม
แล้วเราต้องใช้อะไรในการแก้ปัญหาครับใช้เงินเท่านั้นครับ <laughs> พูดเล่นนะนี่แล้วก็ต้องใช้เป็นสายกันกระรอกนะครับ
แค่ต่อผมนั่นก่อนดีกว่า
นี่
จะได้รู้ไม่ใช่หรอกมันถึงแค่ไหน
กระรอกกัดมันไม่เข้า
ไม่รู้มันถึงหัวนู้นหรือเปล่าไง
เอาให้ต่อของนู้นก่อนก็วัดระยะไปก่อนทีเนี่ยตักเรียบไปนู่นเนี่ย ดึงไป อย่าเพิ่งตัด เดี๋ยวผมทำตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมทำ ว่าผมซ่อมยังไงกัน นี่อันเก่ามันจะเป็นสายเป็นแบบนี้กระรอกมันกัดเข้า เดี๋ยวผมใช้เป็นสายกันกระรอกคล่อมไว้ มันจะเป็นสาย แบบนี้เห็นไหมกลมๆมีลวดอยู่ด้านในกระรอกกัดไม่เข้านะครับ อันนี้ผมต่อแล้วนี่หน้าตาไอจุดต่อก็เป็นประมาณนี้
เอออย่าเพิ่งพูดเร็วๆ
ไอ้เหี้ย
ต้องไปออกกองอีกนี่เร็วๆ
ออกแล้ว
เอาเหรอจะได้ปิดงาน
อันนี้เห็นไหมอันนี้สายกลม เป็นการกระรอกสายกลม
อยู่ตรงเนี้ยสายไปแล้ว
ไอ้ตรงเนี้ยสายแบนใช่ไหมสายธรรมดาเดี๋ยวผมเอาไปเก็บไว้ต้นนี้ นี่ไอ้มันมีต้นมะม่วงอยู่นี่
เพื่อนผมไม่เก็บไว้ต้นนี้ผมจะให้เพื่อนผมเก็บไว้ต้นนู้น
นี่มันพูดเองนะเมื่อกี้เนี่ย นี่มีต้นมะม่วงมันกัดเราเราต้อง ใช้การกระรอกคอม ยังไงก็ ฝากด้วยถ้าสนใจเน็ตบ้านก็ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ